ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณพาท่านผู้ชมมาพบปะกับชาวนาไทย ที่ทุกวันนี้เขามีความสุข เพราะข้าวหอมมะลิที่เขาผลิตนั้น มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลก วันนี้เราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของปุ๋ยรุ่งอรุณ นั่นคือการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น บุญประเพณีบั้งไฟอันยิ่งใหญ่ของชาวร้อยเอ็ด
ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ปุ๋ยรุ่งอรุณที่ได้ร่วมกับกับผมนะครับได้จัดเวทีแล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาแจก
เราเดินทางกันต่อมาที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อติดตามความพร้อมในการขับเคลื่อนการพัฒนาตลาดข้าวหอมมะลิ
ขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ทำให้พวกเรา ลืมตาอ้าปากได้
เทคนิคการให้ปุ๋ยแบ่งออกเป็นสองช่วง หลังหว่านข้าวประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน เป็นระยะต้นข้าวแตกกอ ใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ ปริมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน เป็นช่วงตั้งท้อง ต้องใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ เพื่อรับรวงให้เมล็ดข้าวแข็งแรง ใช้ปุ๋ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งปุ๋ยหนึ่งกระสอบใช้ได้กับข้าวประมาณ สาม ไร่ ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่คอยช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไทย